สวัสดีครับวันนี้ก็จะเป็นวันจิตอาสาแล้วนี่ก็คือบรรยากาศรอบโรงเรียนที่มีเด็กของเราได้เป็นประชาชนที่มีจิตใจจิตอาสาช่วยโรงเรียนครับผมไปดูกันเลยพร้อมเสียสละจิตอาสาเราบภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิง่งใดตอบแทนทำด้ดยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสามุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้โดยแรงใาบวกแรงใจและจิตศรัทธาเงือที่ริ้น ได้กลับมาเป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ i